ลิงชิงบอนเป็นเหตุสังเกตได้ เล่นน้ำกันไปแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้กินข้าวกันเลย มูฟออนเข้ามากันในบ้านมาตำส้มตำกันอีกจ้า มันไม่ใช่แค่ส้มตำนะสิ เมนู 1 2 3 ก็ตามมาติดๆ ว่าแล้วมันสิมีคนสวอย กำลังจะตำส้มตำ กะว่าจะตำแค่นิดเดียว สุธีบอกว่าตำเยอะๆ เลยนะ ฉันจะช่วยกิน ฉันรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เฒ่าแล้วก็จั่งซี้ละ เล่นบ่เบิ่งกำลังเจ้าของ วันนี้พี่ทอมขอโชว์พลังเสียง เขินอยู่นะ แต่ก็อยากร้อง เพลงเมื่อกี้เนี่ยมันก็คุ้นอยู่นะ แต่เพลงนี้มันเพลงอีหยัง เบิ่งคนให้กำลังใจแน่ พยายามบิ้วอารมณ์สุดๆ มันเป็นฝืนๆ ฝืดๆ เนาะ บ่รู้ว่าจะเต้นท่าใด ย้านคนร้องจะเขินน่ะนะ เอาๆ โยกจักหน่อย คนจะร้องช่วยก็ไปไม่เป็นเลย ไม่รู้มันร้องยังไง แต่ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทริปทุกคนนะคะ ที่ทำให้พี่ทอมไม่รู้สึกเบื่อ